การสู้ของ
อันนี้คูปองอาหาร
อันนี้อาหารเช้า ตรงเนี้ยนั่งตรงนี้
อันนี้
อ๋อ
อ่ะ อ่ะ
C H A N
เช้าเจ็ดโมงมั้งอาหารเช้า
ตรงนี้กินตรงนี้อาหารเช้าเจ็ดโมง
เออเนี่ย
โอ้เพิ่นมีบริการอาหารเช้านะ
นี่มีอาหารเช้าให้กินด้วย
นี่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  อ่า
มีมีตั๋ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโมงยี่สิบนะก่อนดูหน่อยกว่าเขาจะเพิ่นเที่ยงเลยนะ
ลองดูว่ามี อาร์ เก้า ไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ R R E
อ่ากินเลยหนูกินเลย
กินเลย
อาร์ เก้า กับ อาร์ สิบห้าจะใช้ได้สองอันก็คือจะใช้รหัสเดียวกัน
อืม
อันนี้เข้ากี่โมง
อาหารเช้าอยู่ที่เจ็ดโมงยี่สิบถึงสิบโมงเช้าค่ะ ลองกดใหม่ค่ะ L O V E C H A N
กินเลยกินให้อิ่ม
เขาไม่กินก่อนเหรอ คะ
L E
เอาเลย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 
เขาไม่ต้อง
พี่อยู่เลยเอาเลยมันเป็นอย่างนั้นไปเลย
โอ้ผมกินแล้ว
เรื่องอาหารไม่ยากหรอก
พี่คะจุดตังให้หน่อยได้ไหมคะ
ให้หนูให้กินเต็มที่เลย
พอกันด้านนี้ ผมพูดให้น้ำพูดส่งไปจากน้ำพูดน้ำพูดจุด
อะไรตัวไม่เป็นนะเดี๋ยวรุด เดี๋ยวไล่สดให้เพื่อนเลยพี่เอกลุงเอกพ่อเอก
ครับเดี๋ยวผม
ผมจะได้เออเดี๋ยวท้ายคลิปลงโปรโมทร้านให้เจ้านายผมเยอะๆใช่ไหมพี่ นานๆคนดังจะได้มาที เดี๋ยวคืนนี้กกาเดี๋ยวคนแน่น
เข้าไปว่าจะ
อาจจะเข้าไปมือนี้วันพระเจ้าได้พรุ่งนี้ไงเจ้านายผม
ออกมาพอดีกง
กงกงมา
ก็
แต่แต่
กงเดินนั่นแล้ว
อดีตอดีตรัฐมนตรีแต่เป็นไม่ได้เป็นนายกอะไรตอนนี้ลูกชายเพิ่น
อดีตรัฐมนตรี ตอนนี้แกอายุเยอะแล้วไง
อ๋อครับ
อ่า
แปดเก้าสิบแล้วก็เลยให้ลูกชายเป็นนายกแทน
อันนี้อดีตรัฐมนตรีว่าช่วย
มาหาพี่โยชน์
หาประโยชน์หาประโยชน์
มาหาพี่โยชน์
ประโยชน์ เดี๋ยว
เขาสั่งให้ปูปลาทูอย่างไง
ต่อไปกินเลยหนูกินไปเลยหอยแครงไม่พอกินไปหนูกินไปเลย อยากกินอะไรสั่ง
เอาเลยช้อย
หนูเลี้ยงเต็มที่อยู่นี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยงเต็มที่เดี๋ยวเลี้ยงเต็มที่
ครับ ขอบคุณพ่อทองพูนครับ
อยากกินอยากกินกินไป
มันแล้วมันแล้ว
นี่รถนางนวลมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกนางนวลนะ
อ๋อนกนางนวล
เนี่ยสะพานแดง
ใช่นี่บอจ้ะ
เนี่ยเนี่ยสะพานแดงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกนกนางนวลเนี่ยมาเลยเนี่ยกินข้าวเสร็จ
เห็นไหมเห็นนกไหม
โอ้นี่นกนางนวล
เดินเล่นได้ เนี่ย แต่เราต้องยางออกไหมคุณ เอาตรงนี้ไปมัน
ปลาโลมาจะมาเที่ยวใดครับ
มันก็อยู่แถวนี้แหละแต่มันมันยากมันไม่ไปนี่
อ๋อ แล้วแต่จังหวะนะครับ
อุ้ย
แต่แต่จังหวะอัน
ครับนกนางนวล
ไปดูนั่นหน่อย
อุ้ย พี่หมอนมา
โอ้นกนางนวลบินเต็มเลย
มันสิกินคนบ่น่ะมันคือหลายแท้
มันไม่กินมันจะมาเล่นกับคน
นกนางนวลกับนกนางแอ่นนี่
หมอนกับเป็นสถานที่เที่ยวนะ
คนละอย่างนะครับ
คนละอย่างคนละอย่าง
มันร้อนสีขาว
อ๋อ ไอ้ที่เขาเฮ็ดเป็นรังนกอะ
อืมมีมีมีน้ำมันอ่อน
อันนั้นนางแอ่น
ตัวเล็ก
อันตรายแล้วเนี่ย ระวังนะคะ
สุดยอดเลยครับบรรยากาศ
ๆโอ้
เอ้ย ห้องนี้ป่ะครับ
เนี่ยเนี่ยไม่มีเปิดให้ดู
อ๋อเดี๋ยวเป็นเปิดห้องมาดู
อีหลายเบิ่งห้องปะ เอื้อยเพิ่นสิเปิดให้เบิ่ง
ที่ไปข้างสูงเนี่ย
เมื่อกี้จะมองเห็นสะพานเรือนั่งได้ ตัวนี้ครับสามารถมอง ปลาโลมาได้
โอ้ย
ปารุมาอาจจะมาเคาะห้องหนูก็ได้เด้
มา
มาเคาะกระจกป๊อกป๊อก อ๋อมีชานตรงนี้ด้วย
โอ้ผมนั่งมีความกัน
อ่า โอเค
สุดยอดเลยครับ
นี่น้อยไม่เลย
เป็นแบบชมวิวชมหยังได้เลยตอนนี้
บรรยากาศ ติดทะเลเลย
สองห้องเป็นเตียงเดี่ยวนอนได้ เอาคุณปู่มีเตียงเดียวจะนอนได้เหรอ
นี่ค่ะพ่อน้องพูนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้
อันนี้พอพอพอ
มาดูแลลูกสาว
มาดูแลลูกสาว
ลูกลูกสาวลูกสาวหลามาก
คุณใจไหม
ดีใจดีใจเลยค่ะ ได้พอกันอีกเทื่อนึง
ลูกสาวหลามาก สงสาร
มาเขาเจ้ามา
มารับ
มาเที่ยวอยู่
อ่าแต่ที่เขามาเที่ยวถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเลย
นั่นแหละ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  นั่นแหละ
อ
จะมา
ืม
เสาร์อาทิตย์ในรถไม่มีหมองจอดเลยท่านเนี่ย
ไม่มีที่จอดเลยจะเต็มไปหมด
เดี๋ยวย่ำมือแรกเนี่ยปุ๊บเต็มไปแหละ
เพราะมันจะยาวไปถึงนู่นอีก
หาหกโมงแรงอ่า อืมโอ้เป็นสองกิโลนะ
อันนั้นคือโบสถ์โบสถ์กลางน้ำ
นั่นโบกลางหน้าไม่เคยเห็นมั้น่ะน่ะ
ที่ลงด้วยโบสถ์อยู่กลาง
โอ้
นั่นน่ะ
น้ำอ่าโบสถ์
โบสถ์กลางน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
กลางน้ำต้องนั่งเรือไป
ต้องกินเขาแล้วก็ย่างเล่นใกล้ๆ
เรือไปถึงตรงว่า
อันนั้นว่าจ้านั้น
กับทาย นั่นแหละหลังคา
เห็นพระลงมา
นู่นหลังคาแดงๆลูก
แดงๆนั่นแหละ
หลังคาแดงๆโบสถ์กลาง
เออ
โบสถ์โบสถ์
น้ำ
นั่นแหละ
โบสถ์กลางน้ำ
โบสถ์กลางน้ำ
โบสถ์กลางทะเลครับ
นั่นแหละ
ที่โหดเนาะ
อืม
นี่แหละมันก็ย่างเล่นไปในย่างมาแรงเนี่ยก่อนไปขึ้นเวที
ขอบคุณพ่อทองพูนค่ะ
มืออื่นเลย
เอ็นดูน้ององอิง
จะไปบางปิ้งก็กินคงกินเขาเรียบร้อยแล้วก็ไปแวะเที่ยวไปเรื่อยแถวนี้มันมีพระเยอะศาลพันท้ายก็ทำปั้งไปนี่ก็ถึงแหละ
ครับเห็นอยู่ครับต้นเข้ามา
เออแล้วก็มีวัดหลวงพ่อสุดหลวงพ่อลุ่ง มันก็มี
มันไปทางนู่น
เออทางคุณแบน
ขึ้นไป